เชิญชามา ไหนมา มีมีใครมามามีใครมาชมเราหรือยัง สวัสดีค่ะ ไหนสวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะ น้องเตยลองฟังให้หน่อยนะว่าว่ามันได้ยินหรือเปล่าเสียง สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันนะ อยู่ที่งานอะไร ไหนเรียกคนมาดูก่อน พี่เชอต้องเรียกคนมาดูก่อน
สวัสด
ฮะเรียกมาดูพี่เชอหน่อยค่ะ
ี
ไหนบอกมาดูน้องชาน้อยค่ะ ไหนมีคนมาดูหรือยังนะ สวัสดีค่ะ ไหนสวัสดีค่ะหน่อย ไหนวันนี้เราอยู่ที่งานอะไรกันคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยน้าแท็บมาแล้ว สวัสดีค่ะน้าแท็บจำน้าแท็บได้ไหม วันนี้น้องเชอน้องชาอยู่ที่งานสหกรุ๊ปค่ะ วันนี้พา shop ใช่ไหมลูก เออวันนี้น้องเชอน้องชาจะพามา shop นะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่บูธอะไรนะ เราอยู่ที่บูธอะไรลูก ชาอยู่บูธอะไร เอาเร็วเรียกแขกหน่อยเร็วเรียกแขกก่อน อ่ะเรียกแขกเขิน เขินอยู่ ฮะ ไหน เราอยู่ที่งานอะไร นี่อยู่ที่งานอะไรคะ พี่เชอได้อะไรเนี่ยพี่เชอถืออะไรอยู่อะฮะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะก่อนอ่ะสวัสดีค่ะ
ไม่มีเลย
เอาไม่มีเลย สวัสดีค่ะสวยๆขี้หวง สวัสดีค่ะก่อนชาเร็วสวัสดีค่ะเร็ว ไหนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว ไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ไหน ไหนมีใครมีคนมีคนมาดูหรือยังเนี่ยฮะ มีพี่เขามาดูหรือยังไหนมาดูน้องเชอน้องชามา shop นะคะ วันนี้ น้องเชอน้องชาไหนแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวคนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไร
น้องชา
อ๋อคนนี้ชื่อน้องชาค่ะ แล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ คนนี้ชื่ออะไร
น้อง
พี่เชอ
อันนี้พี่เชอ
อ๋อคนนี้พี่เชอเหรอ ใช่เหรอ คนนี้ใช่พี่เชอเหรอขี้โม้แล้ว แล้วคนนี้ล่ะ
พี่เชอ
ฮะคนนี้ใครได้ยินใช่ไหมโก
พี่เชอ
ได้ยินไหมได้ยินอยู่เนาะ อ๋อโอเค เขายังไม่ค่อยมาเลยทำไงดี <laughs> ฮะพี่เชอยังไม่ค่อยมาเลย ไหนเรียกแขกก่อนเร็วอ่ะเรียกแขกอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวดามีจะเมาแล้วนะ นี่น้องเชอน้องชา ฮะ สวัสดีค่ะสวยๆก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เชอสวัสดีค่ะ เอาไงอยู่วะ เดี๋ยวก็เริ่มเลยนะคะ ก็ยังไม่ค่อยยังก็ยังไม่ค่อยนั่นก็เดี๋ยวอาจจะพูดพูดไปแล้วค่อยเนาะ อ่าโอเคอ่ะพี่เชอเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ฝนถือให้มามีนะคะอ่ะเดี๋ยวนะโอเคงั้นเดี๋ยวมามีนั่นก่อนเนาะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่มายูกับเชอชานะคะ อยู่ที่งานสหกรุ๊ปนะคะ shop ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ งานสหกรุ๊ปแฟร์นะคะ แม่ที่ไบเทคบางนานะจ๊ะใช่ไหมคะที่ไบเทคบางนาเนาะแล้วก็งานมันจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะเมื่อวานแล้วก็วันนี้ใช่ไหมแล้วก็ยังมีอีกสองวันนะใครอยากจะมา shop นะห้ามพลาดจริงๆคือบูธแบบเยอะมากนี่คือมาแบบล้าลานตามากนะจ๊ะแต่เราก็มาสะดุดตาที่บูธแรกเลยจ้ะนี่บูธแรกที่พี่เชอจะพามาชื่อบูธว่าอะไรคะ <laughs> อองฟองอองฟองอองฟอง อะไรนะอองฟองอองฟองบูธอองฟองค่ะใช่ไหมคะน้องชาเราอยู่ที่บูธอะไรคะชาบูธอะไรลูก อ้าวชื่อชาที่ใส่มานี่ไงบูธอะไร นี่บูธ Enfant ค่ะ ใช่ไหมคะ น้องเชอน้องชากำลังจะพามา shop ที่บูธ Enfant นะแม่ เพราะว่าโปรมันเยอะมากคืองานวันนี้คือแบบทั้งบูธเขาลดแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะนี่มาเดี๋ยวแม่มายูจะพาไปดูนะว่ามีของอะไรน่า shop มากเอามาล้วงอะไรกันละเนี่ยอาปาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ซึ่ง วันนี้นะแม่ๆที่บูธ Enfant นะคะเขาก็จะควบคู่กันกับบูธ บี เอส ซี นะก็คืออยู่ด้วยกันเลยนะ เข้ามาตรงที่ฮอตรงประตูร้อยเนาะใช่ไหมคะตรงฮอร้อยเนี่ยก็คือสามารถเข้ามาแล้วอยู่ที่ขวามือจะเจอที่บูธใหญ่ๆเลยจ้ะสีม่วงๆเลยจ้ะวันนี้เราก็ไม่ได้ว่าจะเข้าแบบเข้าธีมอะไรเลยนะจ๊ะแต่ว่าสีม่วงมาเลยค่ะอีแม่นะคะ ก็เข้ากับธีมใหม่ของบูธ Enfant เลยนะคะ ซึ่งเป็นธีมที่อยู่เป็นธีมใหม่นี้ก็คือเป็น Sweet Dream นะคะ and Sleep Calming นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือจะช่วยเรื่องการนอนหลับของลูกๆนะแม่ เดี๋ยวแม่จะพาดูเนาะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวนะแม่ต้องกลับกล้องใช่ไหมคะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวนะแม่กลับกล้องยังไงนะคลิกอย่างนี้ไหม เออกลับได้โอเค นี่เอามามาดูนะอ่ะหนูดู อ่ะ Sweet แต่เดี๋ยวลองดีดูดิ Sweet Dream มีอะไรมั่ง ซึ่ง Sweet Dream ตัวนี้นะแม่คือมันมีหลายคอลเลกชันมากเลยนะที่เขาออกมาเลยนะคะ เพราะว่าตัว Enfant Sweet Dream Relax Calming นะคะ จะเป็นแบบหอมกลิ่นลาเวนเดอร์นะแม่ เพราะว่ามันเป็นสีม่วงหมดเลยใช่ไหมลาเวนเดอร์เราเป็นใจมากเลยนะจ๊ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะจะทำให้แบบผ่อนคลายสบายตัวมาก อันนี้คือเขาจะมีทั้งผลิตภัณฑ์ที่เป็นเสื้อผ้านะ ซึ่งเขาดังเรื่องเสื้อผ้าอยู่แล้วใช่ไหม Enfant นะ แล้วเขายังมีลายใหม่ด้วยนะ ที่เป็นลาย product ที่เด็กๆจะได้ใช้นะคะ ซึ่งลายนั้นเดี๋ยวแม่จะพาไปดูอีกทีนึงนะ ซึ่งตัวเสื้อผ้าตัวนี้นะเขาแบบมันเป็นนวัตกรรมตัวใหม่เลยนะ เป็นนวัตกรรม Soft Flex นะคะแม่ๆที่แบบว่านุ่มนะ แล้วก็มีแบบให้เลือกทั้งแบบชุดหมียาวชุด bodysuit นู่นนี่นั่นสวมใส่แล้วคือผ้ามันแบบ คือมันดีมากแม่ผ้ามันยืดหยุ่นแบบนุ่มสบายมากนะคะ รองรับแบบการเคลื่อนไหวของเด็กๆ เวลานอนได้ดีมากๆนะ จะทำให้ลูกแบบนอนหลับลึกกับแม่ แล้วแม่นึกไหมว่าถ้าเวลาลูกนอนหลับลึกๆอ่ะนอนหลับได้ยาวๆอ่ะ growth hormone น้องอ่ะก็จะทำงานได้ดีถูกต้องไหมมันก็จะช่วยเรื่องพัฒนาการต่างๆของน้องได้นะ ที่สำคัญเราก็จะไม่เหนื่อยนะแม่ คือเราที่เป็นแม่เลี้ยงลูกเนี่ยถ้ามัน growth hormone หลั่งดีๆ หลับเยอะๆ นอนเต็มอิ่มนางก็จะ happy นะจ๊ะไม่มางี่เง่างองแงให้เราปวดหัวนะจ๊ะแม่แม่ซึ่งเนี่ยชุดเขามีหลากหลายแบบแบบมากๆเลยนะ ชุดนอนนะ สีก็จะเป็นแบบสีม่วงน่ารักอะไรอย่างงี้นะคะ ก็สามารถใส่ได้ทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายนะ ส่วนเด็กแรกเกิดนะจ๊ะเขาก็จะมีทั้งที่เป็นแบบโอ้ถุงมงถุงมือหมวกบิ๊บบ๊อบอะไรอย่างงี้นะ มีให้พร้อมเลยนะจ๊ะแม่แม่ซึ่งแบบนุ่มมากเอาจริงคือแบบโอ้อยากจะมีลูกต่อเลยจ้ะโอ้ยป๊าป๊าเอาอีกไหมล่ะจ๊ะป๊าป๊าลูกชายสักคนไหมล่ะเอออะไรยังไงเนี่ยดูซิอ่าเนี่ยมีชุดเยอะมากดูสิคะอะไรนะ
เชิญค่ะเชิญ เอ๊ะไอเนี่ยไลน์เนี่ยพี่จะเอาได้ยังไงวะ
เนี่ย ชุดน้องเชอน้องชานี่คือแบบไม่ธรรมดานะเนี่ยน่ารักมาก
อยากจะส่งให้ลูกค้าดู
คือแบบว่าสีคือแบบละมุนมากค่ะสีม่วงนะแม่ว่าสงสัยมันต้องได้สองตัวนี้แล้วนะคะสองตัวนะคะเชอชาว่าชอบไหมเชอชาชอบตัวนี้ไหมเหมือนมีว่าน่ารักนะเนี่ยถ้าเราใส่นอนเราจะหลับสบายไหมหนูว่าไหนลองทำท่าหลับให้มาดูหน่อยสิคะไหนทำท่าหลับให้ดูหน่อยเอ๋เอ๊ะเวลาง่วงเขาทำยังไงเวลาง่วงเวลาง่วงเขาหาวใช่ไหมเดี๋ยวลองหาวให้ท่านผู้ชมดูดิ
ชอบไหมคะ น่ารักมาก
เขินเออเวลาง่วงเขาง่วงเหรอเขินเหรอเอาไหนเขินหาวดูไหนลองชุดนี้นี่นี่ก็ดูพอดีนะเนี่ยนี่ไซส์อะไรเนี่ยพี่เชอเพราะนางอ่ะชอบถีบผ้าห่มมากแม่คือเอาเข้าจริงบางทีแบบนางแบบห่มให้กี่รอบก็ชอบถีบแบบคือบางทีเราใส่เป็นแบบแขนยาวขายาวอาจจะ
เขินเขิน
safe มากเพราะว่าน้องก็นอนหลับไปเลยใช่ไหมแล้วก็ถีบไม่ถีบก็เรื่องของนางเพราะว่ามันก็ยังแขนยาวขายาวก็ยัง safe อยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะตาชอบชุดนี้ไหมลูกสวยไหมคะสีม่วงเลยใช่ไหมคะลาเวนเดอร์เลยใช่ไหมอ่าสงสัยจะต้องได้ตำแล้วจ้ะแม่เพราะว่าโปรมดีมากที่คือลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะสมมติเราลูกแฝดต้องซื้อสองชิ้นใช่ไหมสองชุดอ่ะก็ได้ลดไปแล้วต้องเท่าไหร่แล้วเนี่ยสิ่งที่แม่ชอบมากเลยนะอองฟองอย่างหนึ่งนะแม่เขาจะแบบคือแบบด้านหลังอ่ะเขาก็จะสกรีนแบบเนี้ยเพราะบางทีอ่ะไอ้สองตัวชอบคันใช่ไหมเวลาชาเจอป้ายใช่ไหมเวลามีป้องมีป้ายที่เสื้อชาชอบบ่นว่าคันแม่เออแล้วเนี่ยอองฟองก็ทำดีนะดูไม่คันเลยอย่างนี้คันไหมไหนบอกบอกบอกท่านผู้ชมหน่อยว่าคันไหมไม่คันเลยค่ะดีไหมคะ เยี่ยมเลยค่ะไหนยกมือเยี่ยมเลยค่ะ โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะโอเคค่ะดีมากค่ะโอเค อ่าเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นชุดอ๋อพี่เธอชอบชุดนี้เหรอลูกซื้อไปฝากใครซื้อไปฝากลูกลูกลูกเพื่อนหมามีไหมลูกเพื่อนหมามีกำลังคลอดเอาไหมเอาไปฝากน้องไหมไปฝากน้องไหมน้องจินีนไหมเอาไหมซื้อไปฝากน้องจินีนไหมเนาะนี่เนี่ยแรกโค้งแรกข้อจริงๆก็ใส่ได้นะตัวเล็กๆอย่างเงี้ยโอ้ผ้าคือดีเลยอ่ะคือน่ารักเอาเข้าจริงอองฟองเรื่องเสื้อผ้านี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยอ่ะคือแบบคือคุณภาพเขากินขาดอยู่แล้วแม่ แล้วคือถ้าได้ลดราคา คุ้มค่ามาก
ลูกค้าลาว
มาต่อกันนะอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นโซนที่จะเป็นโซนพวกเสื้อผ้าเนาะเขาก็จะแบบเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าว่ามันต้องจัดอะแม่ <laughs> คือแบบราคาดีแล้วคุณภาพดีขนาดนี้ไม่จัดตอนนี้คือจะจัดตอนไหนซึ่งแม่แม่บางคนนะที่ไม่ได้มางานใช่ไหมแล้วแบบเฮ้ยอยากได้แม่มาอยู่แปะลิงก์ไปแล้วใช่ไหมคะแม่มาอยู่แปะลิงก์ไปไปในไปในช่องทางนั้นแล้วนะคือถ้าสมมติว่าใครอยู่ต่างจังหวัดนะคืออย่างเนี้ยคือแม่ก็ด้วยความที่แบบอยากมามากนี่ก็บึ่งมาจากอุบลนะคะที่ฉันไม่ได้อยู่กรุงเทพนะนี่นี่ก็ลากกันมานะคะสามแม่ลูกนะคะเพื่อที่จะมางานนี้ให้ได้เพราะว่าของที่จัดงานนี้บ่อยๆนะแม่คือจัดทีก็คือยิ่งใหญ่แล้วรถจัดเต็มมากนี่จบจากอองฟองเสร็จพี่ดูเข้าไปพี่ก็มีพี่ไปช็อปบูธอื่นต่ออีกด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นแบบถ้าแม่แม่คนไหนอยู่ต่างจังหวัดสามารถกดลิงก์ที่แม่มายูใส่ไว้ให้ได้เลยนะเราสามารถช็อปผ่านลิงก์นี้ได้เลยแล้วก็ได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอ่าก็คือเหมือนที่มาในงานเด๊ะๆเลยจ้ะแต่นี่เหมือนมาส่องให้นะแม่มายูมาส่องให้อ่าซึ่งอ่าไหนเชิญชาจะไปส่องอะไรดีลูกมาพาช็อปหน่อยพาพี่เขาช็อปหน่อยเร็ว เราจะดูโซนไหนต่อดีนะอ่าเราจะมาดู Product ต่อไปนะแม่ๆก็คือมันจะเป็น Product line ที่แบบว่าเขาจะเน้นพวกเรื่องไอ้ที่ว่า growth hormone ใช่ไหมที่แม่มายูว่าไปเนาะที่แบบเราเห็นสีม่วงนี่ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับแบบเขาใช้สารสกัดจากลาเวนเดอร์อะไรอย่างนี้ทั้งหมดนะคะซึ่งมันจะมีหลายตัวมากเลยนะคะแม่ซึ่งตัว Sweet Dream เนี่ยเขาก็จะเป็นกลิ่นหอมนะเดี๋ยวนะซึ่งทำให้รู้สึกเด็กอาจจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะทำให้เด็กรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็จะกระตุ้นการหมุนเวียนโลหิตได้ด้วยนะคะลดการระคายเคืองผิวนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้ลูกน้อยเนี่ยนอนหลับง่ายแล้วก็สบายหลับยาวเลยนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นแชมพูแล้วก็ body wash นะคะ สามารถสระผมก็ได้ใช่ไหมแล้วก็อาบน้ำก็ได้ ซึ่งแม่มายูชอบมากเลยนะ บางทีใส่แบบเหมือนกับใช้ two in one แบบนี้มันง่าย เพราะว่าบางทีเราเด็กเขางอแงเราก็ต้องรีบอาบรีบเสร็จอ่ะเออมันก็เนี่ยพอใช้อย่างเงี้ยล้างสะอาดมากง่าย ๆเลยนะ ซึ่งตัวนี้เชอชา happy ใช่ไหมถ้าสมมุติแบบปั๊มเดียวแล้วก็ปั๊บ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 รีบอาบเลยใช่ไหมเพราะชายชอบงอแงใช่ไหมชายขี้แงหรือเปล่านี่แล้วอีกตัวที่แม่ love มากตัวนี้ดูน่าใช้มาก นี่ตัวนี้มันจะเป็นแบบ baby oil แม่ เพราะว่าบางทีอ่ะน้องชาโดยเฉพาะน้องชาเลยชอบผิวแห้ง ชาชอบผิวแห้งใช่ไหมชาชอบผิวแห้งตรงด้านหลังอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้นะเราสามารถจะผสมน้ำให้ลูกอาบได้เลยนะแม่ถ้ายังอาบเป็นอ่างนะ แต่ถ้าสมมติว่าคนที่อาบเป็น shower แล้วใช่ไหมอาชาอาบเป็น shower แล้วใช่ไหมชาก็อาบเสร็จแล้วก็แม่อาจจะแบบเหยาะตัว baby oil นิดนึงแล้วก็แบบชโลมลูกป้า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 ไป แล้วแม่ก็ตามด้วยโลชั่น นี่ผิวคือจะแบบละมุนละไมมากเลยจ้ะจะลาเวนเดอร์ลาเวนใจสุดๆเลยนะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะตัวนี้เป็นโลชั่นนะแม่เป็น Relax Moisture Lotion นะตัวนี้ก็จะเป็นหอมกลิ่นลาเวนเดอร์เช่นเดียวกันนะ ตัวนี้นะน่าใช้มากตัวนี้น่าใช้มาก นี่น้องชาเดี๋ยวน้องน้องนี้เอาให้ดมเลยนะว่ามันหอมไหมเมื่อกี้เราแอบไปดมกันแล้วนะคะ ว่ามันหอมมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ ซึ่งปกติเราก็ใช้ product ของ Enfant อยู่แล้วนะ แล้วตัวนี้มันเป็น product line ใหม่ที่เป็นแบบลายตัวลาเวนเดอร์นะ ก็ยิ่งน่าใช้ไปใหญ่เลย และที่สำคัญตัวนี้ขาดไม่ได้จ้ะ Pillow Mist นะจ๊ะตัวนี้ซึ่งมันเก๋ไก่มากแม่บ้านไหนที่ลูกมีแบบผ้าโน่งผ้าเน่าตุ๊กตาติดนู่นนี่นั่นใช่ไหมใช่ไหมพี่เชอร์มีไหมพี่เชอร์มีตุ๊กตาที่พี่เชอร์ชอบนี่เอาไปฉีดน้องไหมน้องกระต่ายที่พี่เชอร์ชอบดมอ่ะที่พี่เชอร์ชอบดมน้องกระต่ายนอนเนี่ยเอานี่ไปฉีดมันจะหอมมากพี่เชอร์ลองดมโบพี่เชอร์ลองดม โอ้หอมไหมหันไปบอกท่านผู้ชม พูดสิคะหอมมากเลยค่ะไหนพูดสิคะ เขินเขินเอาวันนี้ทางเอกเขินนิดนึงนะคะโอ้เขินนิดนึงนี่อ๋อใช่อยากหอมด้วยอ๋ออ๋อเดินเข้ามาไม่ใช่อะไรอ๋ออยากจะหอมด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดมให้ดมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีเอาตัว tester มาให้ดมอย่างเงี้ยตัว tester มาให้ดม ค่ะขอโทษนะคะอ่ะนี่นี่นี่มามีเอาให้ดมมามีเอาให้ดมนี่นี่นี่มามีเอาให้ดมมานี่อ่ามามีก็ฉีดใส่อยากฉีดใส่แขนหนี มามีก็ฉีดใส่นี่ นี่นี่
เหมือนมันไปเชื่อมไวไฟอ่ะได้
น้องแฝดน้อง
ต่อได้เลยได้
ชาน้องเชอน้องชา
ได้ไหมคะโอเคอยู่นะคะโอเค
ต่อเลยจ้ะต่อเลยค่ะ
อ่าตัวนี้นะคะเป็น Pillow Mist นะคะ ซึ่งแม่สามารถไปแบบฉีดใส่แบบสิ่งที่น้องชอบอะไม่ว่าจะเป็นผ้าตุ๊กตาหรืออะไรก็ได้ที่น้องชอบไปกอดนอนอะแม่ หรือหมอนข้างก็ได้นะ หมอนข้างหมอนก็ตามนะ แบบว่าอาจจะฉีดตัวนี้นะ ให้น้องได้กลิ่นอ่ะอย่างสมมติเราฉีดใส่ตัวนี้ อ่าแม่แม่ฉีดใส่ตุ๊กตาตัวเล็กๆนี้นะแล้วลองให้น้องดมอ่ะพี่เชอลองดมสิคะ เฮ้ย เป็นไงพี่เชอหันไปบอกท่านผู้ชมค่ะ มันเป็นยังไงคะกลิ่นมันเป็นยังไงไหนลองทำหน้าหอมๆดิทำหน้าชาดมก็จะแบบเฮ้ยอ่ะลองดูค่ะหนึ่งสองสามอ่ะเป็นไงคะชา ดีไหมคะไหนบอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะ มันดีมากไหนบอกดิไหนดมแล้วง่วงเลยดมแล้วง่วงเลยให้ดูหน่อย <laughs> เออชาชาชาดมแล้วค่ะแบบเฮ้ยดมแล้วง่วงเลยเดี๋ยวลองทำให้วันนี้ดูหน่อยเอาเร็วเดี๋ยวพี่เขาพี่เขาให้รางวัลอีกแล้วเอาดมดมแล้วง่วงเลย หาวเลยไม่ชาดมแล้วหาวเลย ลีลาลีลาเฮ้ยแต่มันกลิ่นดีมากแม่ เอาก็จริงมันไม่ใช่แค่ลูกใช้นะแม่ก็เอาไปใช้ได้ด้วยเพราะเอาก็จริงเวลาเราไปนวดน้ำมันอ่ะแม่มาอยู่ก็ชอบเลือกเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะเพราะว่ามันผ่อนคลายมากนะแล้วคือแบบเวลาเรานอนอ่ะแล้วเราได้กลิ่นนี้เวลานอนเราก็ happy ฟินฟินทั้งแม่ทั้งลูกใช่ไหมฟินไหมไหนหาวให้ดูหน่อยหาวให้ดูอ่ะหาวให้ดูหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะด้วยอุ้ยลีลาอ่าวันนี้นะคะมีหลายอย่างมากเลย เฮ้ย product คือเยอะมากเอาจริงคือแบบมานี่คุ้มอ่ะ บูธเดียวอ่ะแม่มีสิ่งให้เลือกสรรคือบูธเดียวมีทุกอย่างให้ลูกอ่ะเพราะว่าแบบเสื้อผ้าเอ่ยของใช้เอ่ยอะไรนะแม่มีหมดอันนี้คือเฉพาะสำหรับเด็กนะอันนี้เฉพาะสำหรับเด็กเดี๋ยวแม่ไม่จะพาไปต่อ บูธเขาก็จะสวย ยืนมาถ่ายรูปถ่ายรูปได้เอ๊ะว่าแต่ตัวนี้เรากลับด้วยได้ไหมนะ <laughs> พี่เชอพี่เชอพี่เชอกันสะกิดพี่เขาสิคะลองสะกิดพี่เชออยากได้กลับบ้านไหมนะเนี่ยเชออยากได้ป่ะคะ เอาไม่เอาอ่ะทำไมอยู่เป็นไม่เอาอ่ะเนี่ยไม่เอาไปก่อนนอนอ่ะไม่เอาเหรอโอ้ไม่ชอบลีลาลีลาเอาวันนี้ต่อค่ะวันนี้ต่ออ่านี่นะ พี่เชอดูน้องด้วยนี่ นี่ดูเฮ้ย เนี่ยสมมติบ้านไหนนะ baby นะเดี๋ยว newborn อ่ะคิดดูถ้านอนแต่งตัวได้อย่างนี้นะหลับยาวเอาจริงแม่คือเรื่องการนอนอ่ะสำคัญมากนะ newborn นะเพราะว่าน้องแรกเกิดการพักผ่อนเป็นที่สำคัญมากเลยนะเพราะถ้าน้องเกิดมาใหม่ๆแล้วแบบนอนจริงๆต้องนอนแบบกลางวันสองรอบด้วยซ้ำมั้งแล้วกลางคืนอีกใช่ไหมแล้วกลางคืนถ้าไม่ตื่นถ้านอนได้ยาวๆนะชุดนี้แม่ว่าแม่ว่า work เลยเพราะว่ามันสามารถคุมตรงนี้ด้วยบางทีแอร์ลงอ่ะนึกออกไหมแม่เราเปิดนอนบางทีเปิดลูกนอนยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอย่างเงี้ยแต่ว่าเด็กเขาแบบเขาจะรู้สึกหนาวกว่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้าเราอ่ะนึกออกไหมถ้าใส่ทั้งถุงมือถุงเท้าแล้วดูชุดสิเปลี่ยนง่ายเนี่ยแล้วมันเป็นสีสามารถเปลี่ยนเทมเพอร์อะไรตรงนี้ได้เลยนะแบบดีอ่ะดีอ่ะแล้วสีม่วงก็น่ารักมากแล้วแล้วหมวกมันไม่ได้พ่วงกันกับชุดนะคือหมวกมันแยกกันเราก็สามารถอ๋ออยากจะอุ้มน้องอ่ะพี่เชอร์อุ้มน้องเลยค่ะเลี้ยงน้องโอ้น้องชื่ออะไรคะน้องชื่ออะไรลูก น้องชื่ออะไรบอกท่านผู้ชมเลยค่ะลูก เอาน้องหลับตาแล้วค่ะน้องง่วงแล้วน้องง่วงไหมนะน้องได้กลิ่นลาเวนเดอร์จากพี่เชอน้องง่วงแล้วไงคะใช่ไหมเอาไหนเอาไหนกอดชอบชอบมากอ่ะถ้าป๊าดูอยู่อยากได้น้องนะคะป๊านี่รู้สึกจะอยากได้น้องป๊า อันนี้อันนี้บอกป๊าป๊าอันนี้บอกป๊าป๊าอยากได้น้องไหมอยากได้น้องผู้หญิงผู้ชายบอกป๊าป๊าพี่เชอพี่เชอน้องเชออยากได้น้องผู้หญิงผู้ชายเอาป่ะเอาน้องป่ะ เออเออเราบอกว่าอยากได้ เอาไม่เอาเหรอนี่เดี๋ยวมันนี้มีท้องใหม่มีไหมมันมีท้องใหญ่ๆไหมแล้วก็อุ้มอะไรนะ เอาไม่เอาเหรอทำไมอ่ะเฮ้ยอ่าเอา bye bye น้องก่อนเดี๋ยวเอาน้องกลับมาโอ้น้อง อ่ะชวนพี่ๆมาบูธอองฟองด้วยชวนพี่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 ๆมาเที่ยวงานอย่าลืมมาบูธอองฟองนะคะไหนบอกบูธอองฟองไหนพูดดิ บูธอองฟองเหรอพูดเบาจังอ่ะพูดพูดใส่ไหมบูธอองฟองไหนพูด โอ้มีอะไรนะพูดพี่พี่ๆมาบูธอองฟองด้วยค่ะ ไม่มีเสียงไหนลีลาอ้าวขนมก็กินแล้วทำไมไม่ทำงานอ่ะ ลีลา คือเหมือนมาเล่นนะแม่เอาจริงมันมันเหมือนว่ามีตุ๊กตาตุ๊กตานี้ยิ่ง happy ยิ่งชอบเออนี่นะ อ่าไม่จบจ้ะซึ่งบูธ Enfant เขาก็จะอยู่คู่กับ บี เอส ซี เลยนะ ซึ่ง บี เอส ซี ก็มีทั้งเป็น บี เอส ซี Nature Care นะจ๊ะ แล้วก็เป็น บี เอส ซี Happy Age นะคะแม่ๆ ซึ่งตัว บี เอส ซี ตัว Nature Care นะตัวนี้น่ะ ถ้าแม่ๆจำได้นะ เนี่ยเชอเช้าเคยรีวิวไปนะตัวนี้ใช่ไหมเชอชาจำได้ไหม หนูเคยรีวิวตัว Bio C ตัวนี้ไปด้วยนะ ตัว Bio C นี้ถือว่าแบบจำเป็นมากนะแม่ยิ่งช่วงนี้แบบ ถ้าลูกเข้าโรงลงเข้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่แบบช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะแม่ เป็นวิตามินซีจากธรรมชาตินะ รสชาติอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะแม่แม่คือมันแบบมันน่ามันมันต้องกินอะจริงๆตัวเนี้ยเป็นแบบวิตามินซีตัวนี้กินง่ายมากแม่ แล้วแม่ชอบมากเพราะวิตามินซีมันมาจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ยังผสมเบต้ากลูแคนนะคะ ตัวนี้เป็นแบบเม็ดเคี้ยวทานง่ายนะสองแสบก็คือชอบมาก ถ้าเห็นกล่องนี้ขวดนี้เมื่อไหร่นะจะแย่งกันจะวุ่นวายแม่ก็ต้องซื้อสองขวดจ้ะเพื่อที่จะให้นางแบ่งกันนะจ๊ะซึ่งเด็กตั้งแต่หนึ่งขวบขึ้นไปทานได้เลยนะแม่ แล้วก็ช่วงนี้เด็ก ๆ เริ่มโตแล้วสองสามขวบแม่ก็อาจจะให้ทานแบบไม่เกินวันละสี่ห้าเม็ดอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็แบบมันเคี้ยวง่ายทานได้เรื่อยๆอ๋อ ไหนเอาไหนคะ อร่อยใช่ไหมคะ อ๋อสีส้มอ่ะของพี่เชอร์ก็อร่อยของพี่เชอร์ก็อร่อย นี่ของที่พี่เชอร์ถือก็ไม่ธรรมดานะคะ ตัวนี้นะ colostrum นะ ซึ่งปกติ colostrum ราคามันสูงมากนะแม่ แต่ บี เอส ซี เขาก็ยังแบบสามารถทำราคาให้แบบน่ารักจับต้องได้ แล้วเราสามารถเอาแบบให้ลูกๆทานได้นะ ตัวนี้มันจะเพิ่มแบบลวกแบบ up level อ่ะให้ลูกสูงขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกับว่าเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มีตัวที่เป็นแบบว่า เด็กๆที่แบบทานน้อยอ่ะแม่ๆนึกออกไหมก็ต้องให้ให้ทานตัวนี้ เพราะว่าเขาเป็นวิตามินเสริมแคลเซียมนะ ช่วยให้ลูกแบบสูงนะคะ สมวัยนะคะ ก็ก็แบบน่าทานมากเป็นเม็ดเคี้ยวแบบลักษณะเดียวกันนะคะ ก็ให้ลูกๆทานได้นะหนึ่งเม็ดก็จะเทียบเท่ากับน้ำนมเนี่ยสามแก้วไปเลยแม่ ซึ่งแบบอายุหนึ่งปีขึ้นไปก็ทานได้เลยจ้ะก็คือดีงามหนึ่งกล่องหนึ่งขวดก็มีหกสิบเม็ดกินได้ไปยาวๆเลยจ้ะลูกคนเดียวก็กินได้หลายวันจ้ะแต่ถ้าอีแม่ลูกสองก็ต้องทำใจแต่ก็ซื้อบ่อยๆไปเอา ซึ่งมางานนี้เป็นไงคุ้มเพราะว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าจ้าแล้วเราจะผ่านไปไม่ได้ตัวตรงกลางตัวนี้นะจ๊ะแม่อ่าเอาไหนจะโชว์จะโชว์ของอ่ะโชว์โชว์ไหน colostrum colostrum เพิ่มความสูง กินยังเนี่ยเราสูงยังเนี่ยฮะต้องเอาไปกินด้วยเนี่ยเอาไปกินอ่าไหนอ่ะโชว์ไหนพี่เชอร์กินอะไรมั่งคะโชว์โชว์โชว์แขกค่ะโชว์แขกอ่า colostrum ใช่ไหมคะไหนพูดสิคะ
โอ้ย
colostrum แล้วนี้อะไรไบโอซี อ่ะพี่เชอชอบเลยใช่ไหมคะเยี่ยมเยี่ยมดีมากเลยค่ะ
เออ
ดีมากเลยค่ะ โอ้ยลีลาเออโอ้เดี๋ยวชอบมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นของเด็กๆนะแม่แม่ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการแบบที่แม่แม่ทานเนาะตัวนี้เป็นของแม่ทานแต่ว่าเหมือนก็เหมือนลูกทานด้วยอ่ะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นการแบบเหมือนเป็นสมุนไพรกู้น้ำนมในสามวันนะคะ ก็คือเป็นตัวมาเมดนะคะ แม่ก็คือภายในสามวันเนี่ยรับรองนมกลับมาเลยเพราะว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูล สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ สิบเอ็ด ชนิด แม่ช่วยกู้น้ำนมคุณแม่หลังคลอดภายในสามวันนะคะ แม่อาจจะทำให้นมเข้มข้นขึ้นด้วย สมมุติว่าบางคนนมแบบ ปั๊มออกมาหรือว่าเอาที่ปั๊มออกมาเนาะมันถึงจะเห็นเพราะถ้าเข้าเต้ามันจะไม่รู้ว่านมเราข้นไม่ข้นถ้าปั๊มออกมาแล้วนมเราเจือจางเจือจางจริงๆทานตัวนี้มันจะเหมือนกับเพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำนมเราด้วยนะแม่ซึ่งดีงามลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจ้ะแม่ซื้อทีเอาไป สามสี่ได้จ้ะโอเคซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวในโซนของ บี เอส ซี Nature Care นะคะซึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งนี้ตัวสามตัวนี้ทั้งหมดนะคะแล้วก็ ยังไม่พอนะคะมันจะมีเป็น บี เอส ซี Happy Age ด้วยนะคะเพราะว่าการที่เราดูแลลูกๆอย่างเดียวแล้วนั้นมันไม่พอนะคะแม่ๆเราก็ต้องดูตัวเราเองด้วยดูแลตัวเราเองด้วยแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวด้วยเพราะว่าอาคุณยงคุณยายนู่นนี่ก็มาช่วยเลี้ยงหลานใช่ไหมคะคือมีลูกทีเนี่ยมันเหนื่อยนะแม่นี่ไล่มานี่มีแต่ product ตั้งแต่มีลูกนะเสียตังค์กันไปเยอะแยะแล้วใช่ไหมอ่ะต่อไปเราก็ต้องมาดูแลตัวเองนะคะซึ่งตัวนี้แม่มายูเคยรีวิวไปนี่นะคะเป็นอ้าวหูแม่เหรออ๋อเป็นเบต้าซีตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นเบต้าซีนะซึ่งตัวเบต้าซีตัวนี้แม่เคยรีวิวไปเพราะว่ามันช่วยเสริมภูมิคุ้มกันเช่นเดียวกันเพราะว่าอย่างตัวนั้นมันเป็นการเสริมภูมิคุ้มกันลูกแต่ตัวเบต้าซีเนี่ยจะเป็นการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับคุณแม่นะคะตัวนี้เป็นวิตามินซีสารสกัดจากธรรมชาติเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีเบต้ากลูแคนเหมือนกันนะต่อต้านอนุมูลอิสระผิวพรรณกระจ่างใสนะคะตัวนี้แม่มายูก็ทานเป็นประจำนะคะเพราะว่ามันจะช่วยระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ทำให้ผิวพรรณดีแหละแม่มันก็เลยแบบชอบกินนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้ก็ดีนะคะคุณยายก็บางทีก็ได้ทานด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวนี้เนาะตัวนี้ก็ดีงามเหมือนกันเพราะว่าถ้าตัวของตัว Happy Age เนี่ยเขาจะมีตัวนี้เป็นแบบตัวไฮไลท์เหมือนกันนะเป็นตัว Collagen ไฟว์ นะคะซึ่งตัวตัว Collagen ไฟว์ เนี่ยจะเป็นตัวที่แบบช่วยดูแลนะคะได้ถึง ห้า ก็คือห้าผลลัพธ์เลยนะแม่เพราะเขาสามารถบำรุงนะคะกระดูกเอ็นข้อต่อนะสายตาผิวผมและเล็บให้แข็งแรงนะคะดื่มง่ายละลายเร็วนะคะไร้กลิ่นคาวมันจะเป็นซองอย่างนี้นะแม่แล้วเราก็สามารถฉีกชงกับน้ำเปล่าดื่มได้หรือบางทีใครแบบทานโปรตีนตอนเช้าอย่างนี้ใช่ไหมสามารถเอาตัวนี้ไปผสมทานนู่นนี่นั่นก็ได้น้ำผลไม้น้ำอะไรก็ช่างที่เราชอบกินกาแฟหรืออะไรผสมจริงมันก็ยังโอเคนะเพราะว่าเราสามารถเอาไปทานผสมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งตัวนี้นะก็คือได้รับมาตรฐานเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยได้เลยจ้ะ อ่า โอเคนะคะยังไม่พอนะคะยังมีตัวที่เหมือนกับว่าช่วยเสริมนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวขจัดพิษนะคะชีวิตมีสุขนะจ๊ะเจ้านี้จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องตับเนาะใช่ไหมคะเป็นตัวตัวที่แบบว่าดีลีฟนี่นะคะก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวผสมนะคะตัวเป็นอาร์ติโชกผสมกับแคนดี้ไลออนนะคะซึ่งมันจะเหมือนเป็นพวกเห็ดหลินจือขมิ้นชันอะไรพวกนี้นะคะซึ่งตัวนี้ก็คือเหมือนเป็นแนวสมุนไพรเลยอะค่ะคุณแม่ก็คือเป็นเม็ดนะสามารถทานง่ายได้เช่นเดียวกันใครที่ชอบทานแบบปิ้งย่างใช่ไหมหมูกระทงหมูกระทะเออบุฟฟ่งบุฟเฟ่เนี่ยจัดเถอะจ้าจัดเถอะรักษาตับนิดนึงนะเราไปกินบุฟเฟ่แต่ตับพังนะบางทีกินนู่นกินนี่อะไรมาเยอะแยะนะคะก็มีตัวนี้เข้าไปช่วยดีท็อกซ์มันก็จะช่วยดีมากนะจ๊ะยังไม่จบจ้ะยังเหลือสองตัวนี้นะสองตัวนี้ที่แม่มายูก็อยากจะแนะนำเหมือนกันนะคะก็คืออย่างเมื่อกี้ตับแล้วเรามาปอดอ่ะทีนี้ตับแล้วเรามาปอดตัวนี้จะเป็น B-Face นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นขิงนะคะ ผสมกับชะเอมเทศนะคะ ตัวนี้ก็จะเหมือนเป็นการเกี่ยวกับช่วยเรื่องปอดเนาะพวกแบบทุกวันนี้มันอ่า พี เอ็ม สองจุดห้า เอยอะไรเอยหรือว่าอากาศที่มันแบบก็ไม่ได้ดีมากอ่ะบางทีเราสูดอาอากาศหายใจอะไรไปแล้วแบบใช่ไหมตัวนี้มันก็จะเหมือนกับช่วยแบบว่าเออทำให้ปอดเรานะคะ แข็งแรงนะ มันจะลักษณะแบบเป็นเหมือนเราไปชง มันก็เหมือนชาชานิดนึงไหมเหมือนเราเอาไปชงกินยามบ่ายอะไรอย่างงี้ก็ได้นะแม่แม่ชงกับน้ำร้อนอะไรอย่างงี้ทานเพราะว่าเนี่ยในส่วนผสมของทั้งเขาทั้งหมดอ่ะจะเป็นสมุนไพรทั้งหมดเลยนะแม่ ตัวนี้ก็จะดีงามมากเช่นกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็แนะนำสุดๆนะคะ ตัวนี้เป็นซีไนท์นะคะ ก็คือจะเป็นแนวสมุนไพรเช่นเดียวกันนะคะ เป็นใบแปะก๊วยผสมคาโมไมล์นะแม่ ตัวนี้นะคืออย่างตัวเมื่อกี้นี้มันจะเป็นการช่วยให้ลูกนอนหลับใช่ไหมตอนนี้ช่วยให้แม่นอนหลับแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือพอลูกเริ่มหลับสนิทแม่อาจจะไม่ชิน เพราะว่าเคยให้เข้าเต้าเคยตื่นมาให้นม แต่ลูกหลับสนิทแล้วจ้าเพราะว่าใส่ชุดนอนอองฟองนะจ๊ะแล้วก็ใช้ตัวเอ่อ Pillow Mist ต่างๆอาบน้ำอองฟองทั้งหมดแล้วนะคะ ต่อมาแม่นอนไม่หลับแม่ก็ต้องมีตัวนี้ช่วยจ้ะนี่จะให้หลับสนิทนะคะ แล้วก็ช่วยให้สมองเนี่ยเรา bright ขึ้นนะ เพราะว่าพอเวลาเราหลับสนิทมันก็เหมือนกับลูกนะ growth hormone ของแม่ก็จะทำงานได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีซีไนท์ตัวนี้เข้าไปช่วยเสริมนะคะ ก็จะยิ่งดีงามมากๆเลยอ๋อเป็นยังไงอ๋อนี่มาเดี๋ยวแม่กลับมาแล้วกันเนาะโอเค แม่แม่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนะ แม่กลับกล้องอ่ามัวแต่เมาส์โอ้ยหลายสิ่งโอ้เป็นยังไงมากนี่ มันดีงามมากนะนี่คือ พีแบบว่าหลาย present ไปหลายหลาย product มากเลย คือแบบเป็น product แบบปังๆที่แบบต้องโดนทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะพี่เชอร์นี่พี่เชอร์ก็ชอบมาก พี่เชอร์ชอบมากสองอันนี้ใช่ไหมพี่เชอร์พี่เชอร์โชว์สิคะไหนพี่เชอร์โชว์เลยค่ะไหนโชว์สิคะอ๋อจ้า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  เห็นไหมแม่ เพราะฉะนั้นต้องมา ถ้าสมมติใครยังมีเวลานะเสาร์อาทิตย์นี้ยังไม่มี plan ไปไหนนะแม่แม่มาเลยที่งานสหกรุ๊ปนู่นดู แม่ pan ดูดูบูธบูธ คืองานเขายิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วถ้าสมมติมาที่นี่ฮอร้อยนะ เข้ามาที่ประตูนี้นะ เข้ามาเลยเจอเลยจ้าอองฟอง บี เอส ซี นะ มาตำของที่แม่มายูแนะนำได้เลยนะ เพราะแต่ละสิ่งแต่ละอย่างคือทั้งแม่มายูและสองแสบก็คือได้ลองใช้มาหมดแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำบอกต่อเนาะไหนแม่แม่มีคำถามอะไรกันมาโอ้เพิ่งมาค่ะ นมเม็ดขายยังไงคะอ๋อคุณแม่ handmade แอนมี่แอมมี่คะโทษนะ นมเม็ดตัวนี้ไหมแม่ ตัวนี้ไหมนมเม็ดตัวนี้ไหมเขาขายเดี๋ยวนะตัวนี้ เดี๋ยวนะคุณฝนตัวนี้เท่าไหร่นะคะ แม่ก็ไม่แน่ใจราคา
อ่า
พอดีมีคนถาม
น่าจะห้าร้อยเก้าสิบ
ตัวนี้ห้าร้อยเก้าสิบค่ะคุณแม่คุณแม่แอนแอมมี่นะคะ คุณแม่แอมมี่เนาะตัวนี้เขาจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบแต่ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
แม่มาที่งานลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าแม่ไม่ได้มางานแม่ก็ซื้อผ่านลิงก์ก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงแค่วันที่สองตามวันงานเลยใช่ไหม ทั้งลิงก์ลิงก์ที่ให้ไปก็คือคือถึงวันที่สองเหมือนกันอ๋อแสดงว่าถ้าแม่ไม่ได้มาแม่จะซื้อผ่านลิงก์ก็ต้องภายในวันที่สองนะแม่เพราะไม่งั้นมันจะหมดโปรมันก็จะกลับไปเป็นราคาปกติอย่างห้าร้อยเก้าสิบเนี่ยมันมีกี่เม็ดนะคุณคุณฝนหกสิบเม็ดเอาก็โอเคนะมันก็ตกอ่ะเม็ดแล้วมันก็ถั่วถั่วไปสิแต่ว่าแม่ลดไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไงถือว่าคุ้มเนี่ยตัวนี้กินแล้วสูงแล้วมันก็เคี้ยวง่ายเนี่ยเนี่ยลักษณะเม็ดมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย นิ่มๆเคี้ยวง่ายมันจะเป็นลักษณะเหมือนวิตามินซีนะแต่นั้นจะเป็นตัวซีใช่ไหมก็จะเป็นตัวเคี้ยวๆเหมือนกันดีน่ากินดีมากแม่ตัวนี้นะซึ่งเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวอัพสูงนะแม่แม่แม่แอมมี่ยังอยู่ไหมเนาะแม่แม่มาอยู่ตอบแล้วนะคะเดี๋ยวแม่มาอยู่ไล่ดูคำถามก่อนนะว่ามีคำถามใครอีกนะคะ เดี๋ยวนะ มากันมาที่งานอ้าวจะเอาน้องเพิ่มเหรอแหมทำไมมาถามป๊าป๊าทำเป็นมาถามว่าจะเอาน้องเพิ่มเหรอเอาอีกไหมลูก นะเอาน้องอีกไหมน่าใช้ทั้งนั้นจริงค่ะใช่เลยค่ะน่าใช้ทั้งนั้นเลยนะคะนี่ผลิตภัณฑ์ที่นี่คือดีงามมาก เฮ้ยแต่กลิ่นกลิ่นลาเวนเดอร์นี่หอมจริงๆใช่กลิ่นลาเวนเดอร์นี่มันหอมจริงๆคือจริงๆทุกบ้านก็น่าจะชอบกลิ่นลาเวนเดอร์ใช่ไหมก็นั่นแหละมาเชอชามางั้นเดี๋ยวมา bye bye เนาะงั้นเดี๋ยวมา bye bye กันมามามา bye bye พี่ๆกันนะคะนี่นี่ยังมีพี่ๆดูเราร้อยกว่าคนเลยนะเนี่ยเห็นไหมนี่งั้นเดี๋ยวน้องเชอน้องชาน้องเชอน้องชาไปเอาไป bye bye กับตุ๊กตาดีกว่าปะนี่ไป bye bye กับลาเวนเดอร์เอาไปละลายกับลาเวนเดอร์เอา bye bye ตรงนี้นะ bye bye นะอันนี้เอา bye bye อ๋อไม่มามีให้ bye bye ในกล้องอ๋อหนูไป bye bye ตุ๊กตา เอา bye bye กล้องให้มามีหน่อยค่ะบอกว่าน้องเชอน้องชาไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาก็จะไปแล้วเนอะเห็นไหมเนอะเอ้ย bye bye ด้วย bye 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 ค่ะคนสวยกี่ขวบแล้วคะคุณแม่ อู้ดูโตกว่าไอ้สองตัวนี่อันนี้จะอันนี้สองขวบสิบแล้วค่ะใช่แต่ว่าแฝดอาจจะดูก็เลยเล็กกว่าอะไรอย่างงี้เอ้ยดูดิดูน้องนั่นน่ะเขาเป็นน้องนั่นน่ะไหนไปถ่ายรูปกับน้องไหมคะไปถ่ายรูปกับน้องไหมนี่มาบูธก็จะเหมือนมีแบบมีแม่แม่มีลูกๆมากันเต็มเลยนะคะเพราะว่าเป็นบูธที่แบบใส่ใจเรื่องแบบแม่และเด็กเลยเนาะเพราะฉะนั้นใครก็ต้องมาแวะบูธนี้อ่ะแม่อามางั้นเดี๋ยวเรามา bye bye พี่ๆกันมาเรามา bye bye กันนะคะบอกว่าอย่าลืมมา shop ที่บูธอองฟองนะคะเอา bye bye ค่ะ
อย่าลืมมาพูดที่ของฉัน
เอาเอายื่นไมค์ให้เลยยังไงนะคะน้องชายยังไงนะคะ บอกบอกพี่ๆอย่าลืมมา shop ที่บูธเลยนะคะ
จะสอนที่มืออังฟองนะคะ
เอออย่าลืมมา shop พูดให้มันเหมือนคนกินข้าวมาได้ไหมคะเมื่อเช้าป้อนตั้งหลายคำอะค่ะกินข้าวมาพูดให้มันชัดเจนแข็งแรงอะอย่าลืมมา shop ที่บูธอองฟองนะคะ
เจ้าอย่าอย่า
อย่าลืมอะไรคะอย่าลืมมา shop ที่บูธอองฟองกันนะคะอ่าลีลา อ่ะพี่เชอบอกวันนี้พี่เชอไปก่อนนะคะอันไหนพูดหน่อยค่ะวันนี้เชอชาพา shop ไปก่อนนะคะเอาบ๊ายบาย
จะไปเที่ยวกันนะคะ
อะไรนะคะวันนี้เชอชาพา shop ไปก่อนนะคะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวไปก่อนนะคะ
อ่าอ้าวขอให้พี่ๆกินข้าวเที่ยงกันอร่อยอร่อยนะคะ
เที่ยวอะไร ไปเที่ยวอะไร
<laughs> อ่าอ่าพี่เชอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ
อะไร
อ่าไปส่งจุ๊บด้วยค่ะทีหนึ่งส่งจุ๊บให้พี่ๆด้วยค่ะทีหนึ่งไหนมือไม่ว่างโอ้มือไม่ว่างส่งจุ๊บให้หน่อยทงงะทำอย่างนี้ด้วยงะ งะโอ้ยยิ้มอย่างเดียว โอเคแม่ไปแล้วนะ อย่าลืมมาแวะนะ อย่าอย่าลืมจริงๆ ห้ามพลาดจริงๆ หรือไม่ก็กดลิงก์ไป shop ตามได้เลยนะแม่ อุ้ยไม่อยากจะลงไลฟ์เลยร้อยยี่สิบกว่าคนเลยนะ โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมนะคะแล้วเดี๋ยวไว้ยังไงมีโอกาสเดี๋ยวเฌอฌาจะมารีวิว แล้วก็มาไลฟ์กันบ่อยๆนะคะ เวลาไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บๆขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะ ปิดยังไงนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ